คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะอยู่ไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือดาบค่ะใบที่2ค่ะ6ไม้เท้าค่ะใบที่3ค่ะ The Sun ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะคนที่อยู่วัยทำงานนะคะ คุณจะมีงานที่ค่อนข้างจะต้องมีเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะในเรื่องของ งานที่ มีประเด็นมีปัญหานะคะหรือว่าเป็นงานใหม่นะคะที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะคะซึ่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือคอยผลักดันคุณอยู่นะคะ แต่ ในช่วงเวลานี้เนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะมี งานที่ค่อนข้างจะ มีอุปสรรคนะคะต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าคุณสามารถจะทำมันออกมาได้แล้วก็สำเร็จอย่างแน่นอนแม้ว่ามันจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ แม้ว่าคุณจะได้งานได้ โปรเจกต์อะไรมาจากอาจารย์นะคะที่อาจารย์สั่งให้ทำนะคะแต่อาจารย์ก็ยัง support คุณนะคะคอยให้คำแนะนำคอยให้คำชี้แนะนะคะแค่คุณเข้าไปหาท่านนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือคุณนะคะคอยสั่งสอนคุณนะคะคอยบอกวิธีที่ถูกต้องให้กับคุณได้ค่ะ คุณอาจจะมีงานที่ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหานะคะในการหาข้อมูลหรือว่าศึกษาข้อมูลใดๆก็ได้นะคะ แม้ว่ามันจะใช้เวลาในการทำตรงนั้นนานสักนิดนึงแต่ว่าคุณก็สามารถทำได้แล้วก็ ทำได้ดีนะคะอย่าเพิ่งท้อถอยกันนะคะ ไพ่ ของคุณเนี่ยค่อนข้างดีในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ของ The Sun ด้วยนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ คุณกำลังทำอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานก็ได้นะคะ คุณจะสามารถทำได้ดีและประสบความสำเร็จนะคะผลงานของคุณที่ออกมาจะโดดเด่นนะคะแล้วก็ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะชื่นชมค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ